สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมไปฟังใครเขามาอีกที แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ทุกภาพ ทุกเสียง ทุกกลิ่น มันยังคงฝังแน่นในความทรงจำของผม เหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันผ่านมาหลายปีแล้วครับ แต่สำหรับผม ในค่ำคืนนั้น มันไม่เคยจบลงเลย ผมชื่อนนท์ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อน ผมทำงานเป็นพนักงานขาย หรือที่เรียกกันเท่ๆว่าเซลแมนนั่นแหละครับ ต้องขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ เพื่อไปเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าตามที่ต่างๆ การนอนค้างคืนตามโรงแรมจึงเป็นเรื่องปกติในชีวิตของผม จนกระทั่งการเดินทางในครั้งนั้นครับ มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ อากาศเริ่มเย็นๆ ผมต้องขับรถจากกรุงเทพ เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือตอนล่าง เพื่อไปพบลูกค้ารายใหญ่ในวันรุ่งขึ้น ผมออกเดินทางตั้งแต่บ่ายแก่ๆ กะว่าไปถึงนู่นก็คงจะค่ำๆพอดี จะได้เข้าที่พักและนอนเอาแรง แต่การเดินทางครั้งนั้น มันไม่ราบรื่นอย่างที่คิดครับ เพราะฝนเจ้ากรรมดันตกลงมาอย่างหนักตลอดทาง ทำให้ทัศนวิสัยแย่มาก ผมจึงต้องขับรถช้าๆด้วยความระมัดระวัง กว่าจะฝ่าฝนไปถึงตัวเมืองของจังหวัดนั้นได้ ท้องฟ้าก็มืดสนิทแล้วครับ เข็มนาฬิกาบนหน้าปัดบอกว่า เวลาตอนนี้เกือบ3 ทุ่ม ผมเหนื่อยมากๆครับ เหนื่อยทั้งกายทั้งใจ ตาพร่ามัวไปหมด สิ่งเดียวที่ผมต้องการในตอนนั้นคือ ที่ซุกหัวนอนอุ่นๆสักที่ ผมขับรถหาโรงแรมในตัวเมืองอยู่พักหนึ่ง โรงแรมใหญ่ๆที่ดูดีหน่อยก็เต็มหมด อาจจะเพราะเป็นช่วงใกล้เทศกาลท่องเที่ยว ผมเริ่มหงุดหงิดใจ จนกระทั่งสายตาของผมเหลือบไปเห็นป้ายโรงแรมเล็กๆเก่าๆ ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเล็กๆข้างทาง ป้ายนั้นทำจากไม้เก่าๆครับ ตัวอักษรชื่อโรงแรมที่เคยเป็นสีทอง ตอนนี้มันลอกล่อนจนแทบจะอ่านไม่ออก แสงไฟจากหลอดนีออนดวงเล็กๆที่ส่องสว่างบนป้าย มันก็กระพริบติดๆดับๆเหมือนใกล้จะขาดใจ ชื่อของมันคือโรงแรมสิริสุข ช่างเป็นชื่อที่ขัดกับภาพที่เห็นได้เหลือเกิน ด้วยความเหนื่อยล้าและไม่มีทางเลือก ผมจึงตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปในซอยนั้นทันที สองข้างทางที่มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถของผมที่คอยส่องทาง ตัวโรงแรมเป็นอาคารปูน2ชั้น ที่ดูทรุดโทรมไปตามกาลเวลา สีที่เคยทาผนังมาหลุดกร่อนออกมาเป็นแผ่นๆ เหมือนได้เห็นเนื้อปูนดิบๆด้านใน บริเวณดูรอบๆมันเงียบช่างวังเวง ไม่มีรถคันอื่นจอดอยู่เลยสักคัน พอผมจอดรถและดับเครื่อง ทำให้ความเงียบงันเริ่มเข้าครอบงำทันที ได้ยินแต่เสียงฝนที่เริ่มซาลง เหลือแค่ตกปล่อยๆ กับเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมมาจากพงหญ้ารกๆข้างโรงแรม ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ บอกกับตัวเองว่า มานอนแค่คืนเดียว พรุ่งนี้เช้าก็ไปแล้ว ผมคว้ากระเป๋าเดินทาง แล้วเดินเข้าไปในล็อบบี้ ถ้าจะเรียกที่นั่นว่าล็อบบี้ก็ได้นะครับ มันเป็นแค่โถงเล็กๆแคบๆ มีเคาน์เตอร์ไม้เก่าๆตั้งอยู่อันหนึ่ง หลังเคาน์เตอร์มีปฏิทินจีนแขวนอยู่ เป็นปฏิทินของปีที่ผ่านมาแล้ว บนเพดานก็มีพัดลมโบราณหมุนเอื่อยๆส่งเสียงดังเอี๊ยดอาร์ต อากาศข้างนอกมันอับชื้นมาก ได้กลิ่นเหม็นตุยๆของฝุ่นและความเก่าปะปนกันไปหมด ที่หลังเคาน์เตอร์มีชายชราคนหนึ่งยืนสับประงกอยู่ เขาดูแก่มากๆครับ ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมขาวโพลนไปทั้งหัว พอได้ยินเสียงผมเปิดประตูเข้ามา เขาก็สะดุ้งตื่นแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองหน้าผม ดวงตาของเขาฝ้าฟาง เหมือนมองไม่ค่อยชัดเจน ไม่ทราบว่ามีห้องว่างไหมครับ ผมเอ่ยถามเพื่อทำลายความเงียบ ลุงแกพยักหน้าอย่างช้าๆ ไม่พูดอะไรสักคำ แล้วแกก็ก้มลงไปหยิบกุญแจขึ้นมาพวงหนึ่ง เอามาวางไว้บนเคาน์เตอร์ เป็นกุญแจดอกใหญ่ๆทำจากโครงเหลืองเก่าคร่ำคร่า มีป้ายไม้สลักเลขห้องห้อยอยู่ ห้อง 204 เท่าไหร่ครับ ผมได้ถามต่อ 400 เสียงของเขาแหบพร่า เหมือนไม่ได้พูดมานานมาก ผมได้หยิบเงินจ่ายโดยไม่ต่อรองอะไรทั้งนั้น อยากจะขึ้นห้องเต็มแก่แล้ว ลุงแกก็รับเงินไปแล้ว ก็ชี้มือไปยังบันไดที่อยู่มุมห้อง เป็นสัญญาณบอกว่าให้ผมขึ้นไปเอง ผมได้เดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอี๊ยดอ๊าดทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไป ราวบันไดที่เหนียวเหนอะหนะเหมือนมีฝุ่นจับมานานนับปี ทางเดินที่ชั้นสองก็มืดกว่าชั้นล่างอีกครับ มีแค่หลอดไฟกลมๆให้แสงสว่างสลัวๆอยู่ดวงเดียวตรงกลางโถงทางเดิน ผมพยายามเดินหาห้อง204มันเกือบอยู่ท้ายสุดของทางเดินเลยครับ พอมาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง ผมรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก บรรยากาศหน้าห้องที่มันดูอึดอัดกว่าตรงอื่นมาก ผมพยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป แล้วคิดว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้า พร้อมกับเสียบกุญแจเข้าไปในลูกบิด ประตูไม้เก่าๆเปิดออกพร้อมกับเสียงเสียดสีที่บาดหู สิ่งแรกที่ปะทะจมูกผมคือ กลิ่นอับที่รุนแรงกว่าข้างล่างหลายเท่า มันเป็นกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเหมือนดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวมานาน ผมพยายามเอื้อมมือไปคลำหาสวิตช์ไฟข้างผนัง และแล้วผมก็เจอมัน แกรก แสงไฟสีส้มสลัวๆจากหลอดไฟบนเพดานสว่างขึ้น เผยให้เห็นสภาพภายในห้อง มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆธรรมดาธรรมดาครับ มีเตียงเหล็กเก่าๆตั้งอยู่ชิดผนังฝั่งหนึ่ง บนเตียงมีผ้าปูที่นอนสีขาวที่ดูไม่ค่อยจะขาวนัก มีตู้เสื้อผ้าไม้เตี้ยๆอยู่มุมห้อง ตรงข้ามเตียงเป็นโต๊ะเครื่องแป้งโบราณที่มีกระจกเงาทรงรีบานใหญ่ แต่กระจกบานนั้นมันขุ่นมัว มีคราบดำๆเหมือนเชื้อราจับอยู่ด้านขอบ และที่พื้นมันเป็นพื้นปูนขัดเย็นเฉียบ ผมได้วางกระเป๋าลงข้างเตียง แล้วเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ แต่หน้าต่างมันฝืดมากครับ เหมือนมันไม่ได้เปิดมานานมาก ผมต้องออกแรงดันสุดตัวจนเปิดมันออกมาได้ในที่สุด และลมเย็นๆในยามค่ำคืนก็พัดเข้ามา ช่วยให้กลิ่นอับในห้องเจือจางลงไปบ้าง ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแต่ความมืดกับยอดไม้ที่ไหวเอนไปตามแรงลม ผมปิดหน้าต่างและดึงผ้าม่านเก่าๆที่ขาดวิ่นออกมาปิดไว้ ความรู้สึกอยากจะอาบน้ำแล้วทิ้งตัวลงนอนมันมีมากกว่าสิ่งอื่นใดในตอนนี้ ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำซึ่งมีขนาดเล็กและแคบยิ่งกว่า มีแค่ฝักบัวโถส้วม ไม่มีอ่างล้างหน้า กระเบื้องผนังบางแผ่นก็แตกกระเทาะออกมา ผมได้เปิดน้ำ โชคดีมากที่น้ำยังไหลอยู่ แม้จะเป็นสายน้ำอ่อนๆสีเหลืองขุ่นๆก็ตาม ผมใช้เวลาอาบน้ำไม่นาน แค่พอให้ร่างกายสดชื่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็ออกมาแต่งตัว ผมตัดสินใจว่าจะยังไม่นอนทันที ขอนั่งเคลียร์งานเอกสารอีกสักหน่อยละกัน ผมได้ลากเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง มานั่งอยู่ที่ปลายเตียง เปิดโคมไฟหัวเตียงแล้วก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมจมอยู่กับกองเอกสารตรงหน้า จนกระทั่ง ผมรู้สึกปวดต้นคอ จึงเงยหน้าขึ้นบิดขี้เกียจ สายตาของผม ก็เหลือบไปมองที่กระจกเงาบนโต๊ะเครื่องแป้งบานนั้นพอดี ในตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร เห็นเป็นแค่เงาสะท้อนของตัวเองในกระจกขุ่นมัว แต่แล้วหางตาของผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันผิดปกติ หัวใจของผมกระตุกวูบ ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ผมรีบหันขวับกลับไปมองที่มุมห้องนั้นทันที แต่ มันก็ว่างเปล่า มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีแค่ความมืดกับผนังปูนเก่าๆ ผมหันกลับไปมองที่กระจกอีกครั้ง เงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงเงาสะท้อนของผม กับสภาพห้องที่ว่างเปล่า ผมคงตาฝาดไปเองแน่ๆ ผมได้พึมพำกับตัวเอง พยายามจะปลอบใจ เราอาจจะคงเหนื่อยมากไป ผมพยายามจะไม่คิดอะไร แล้วก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป แต่สมาธิของผมมันกระเจิงไปหมดแล้ว ผมอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองกระจกบานนั้นเป็นระยะระยะ ความรู้สึกหวาดระแวงก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ความรู้สึกเหมือนผมไม่ได้อยู่ในห้องนั้นคนเดียว ผมทำงานต่อไปอีกไม่ถึง10 นาทีก็ทนไม่ไหว ผมเก็บเอกสารทุกอย่างใส่กระเป๋า ปิดโคมไฟหัวเตียง แล้วก็ล้มลงตัวนอน ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมจนถึงคอ ผมนอนลืมตาอยู่ในความมืด จ้องมองเพดานห้องที่เห็นเป็นเงาลางๆ จากแสงจันทร์ที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา เสียงพัดลมเพดานยังคงดังเอี๊ยดอ๊าดเป็นจังหวะ ชวนให้รู้สึกวังเวงมากกว่าจะเย็นสบาย ผมพยายามพลิกตัวไปมา พยายามจะข่มตาให้หลับ แต่ภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มในกระจกมันยังติดตาผมอยู่ แล้วความรู้สึกเหมือนมีคนมอง มันก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันชัดเจนกว่าครั้งเดิมมากครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือนสายตาคู่หนึ่ง กำลังจับจ้องมาที่ผมจากมุมใดมุมหนึ่งของห้อง มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วย ความเย็นชา และความเศร้า ผมถึงขั้นตัวแข็งทื่อ นอนนิ่งอยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ ได้แต่ภาวนาในใจ ให้ความรู้สึกนั้นมันหายไป แล้ว ผมก็เริ่มได้ยินเสียงนั้น มันเป็นเสียงที่แผ่วเบามาก ในตอนแรก ผมคิดว่าเป็นแค่เสียงลม แต่พอตั้งใจฟังดีๆ มันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนเสียง คนกำลังร้องไห้ เป็นเสียงของผู้หญิงที่สะอื้นเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง มุมเดียวกับที่ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในกระจก เสียงนั้นมันบาดลึกเข้ามาในโสตประสาทของผม มันเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทรมาน เหมือนว่าคนนั้นกำลังจะขาดใจตาย ผมกลัว กลัวจนแทบสิ้นสติ ผมพยายามดึงผ้าห่มมาคลุมโปง ตัวสั่นเทาไปหมด ผมพยายามจะอุดหู แต่เสียงสะอื้นนั้นมันก็ยังคงดังลอดเข้ามา มันดังก้องอยู่ในหัวของผม ผมไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนที่ผมนอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม เสียงร้องไห้นั้นก็ดังอยู่เป็นระยะระยะ เดี๋ยวเบา เดี๋ยวหายไป แล้วก็กลับมาดังอีกครั้ง เหมือนจงใจจะเล่นประสาทกับผม จนกระทั่ง เสียงนั้นก็เงียบหายไป ผมรออยู่พักใหญ่ เมื่อแน่ใจว่ามันเงียบไปแล้วจริงๆ ผมค่อยๆลดผ้าห่มลงช้าๆ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ห้องทั้งห้องยังคงมืดและเงียบสงัด แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง มันก็ยังคงอยู่ และดูเหมือนว่าจะรุนแรงกว่าเดิมเสียอีก ผมพยายามกั้นใจ ค่อยๆหันไปมองที่มุมห้องนั้น ในความมืดสลัวๆผมได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนพิงกำแพงอยู่ตรงนั้นจริงๆ เธออยู่ในชุดนอนยาวสีขาวเก่าๆ ผมของเธอยาวสลวยลงมาปิดหน้าปิดตาจนมองไม่เห็นใบหน้า เธอยืนนิ่งๆ ไม่ขยับเขยื้อน เหมือนอย่างกับรูปปั้น ผมนี่ตัวแข็งทื่ออยู่ ได้แต่อ้าปากค้าง อยากจะตะโกนออกมาให้สุดเสียง แต่เสียงของผมมันก็อยู่ที่ลำคอ ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา แล้วน้ำตาของผม ก็ไหลออกมาด้วยความกลัว แล้วร่างของผู้หญิงคนนั้น ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ด้วยเส้นผมที่ปิดใบหน้าเธอ อยู่ๆค่อยๆแหวกออก เผยให้เห็นใบหน้า ใบหน้าของเธอซีดขาว เหมือนไม่มีเลือด ริมฝีปากเขียวคล้ำ แต่สิ่งที่ผมทำแทบจะช็อกตายตรงนั้นคือ ดวงตาของเธอ เบ้าตาของเธอกวงโบ เป็นพงสีดำมืด ไม่มีลูกตา แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังจ้องมองมาที่ผม จ้องลึกลงไปในดวงตาของผม แล้วริมฝีปากที่เขียวคล้ำนั้น ก็ค่อยๆขยับ และเปล่งเสียงออกมา มันเป็นเสียงกระซิบที่แหบแห้งเย็นยะเยือก เหมือนเสียงลมที่ลอดผ่านซอกหลืบ ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน สิ้นเสียงนั้น ร่างของเธอก็เหมือนจะเลือนหายไปในความมืด แต่ผมรู้เธอยังอยู่ในห้องนี้กับผม ผมไม่รู้ว่าผ่านคืนนั้นมาได้ยังไง ผมจำได้แค่ว่าผมนอนตัวสั่นอยู่บนเตียงจนถึงเช้า ไม่ได้นอนเลยแม้แต่วินาทีเดียว พอแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามาในห้อง ผมก็รีบคว้าเข้าของทุกอย่าง วิ่งออกจากห้องนั้นโดยไม่คิดชีวิต ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง ผมวิ่งลงบันไดมาที่ล็อบบี้ โยนกุญแจคืนให้ลุงคนเดิมที่ยังนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็วิ่งไปที่รถ สตาร์ทเครื่องและเหยียบคันเร่งออกจากโรงแรมสิริสุขให้เร็วที่สุด ผมขับรถออกมาโดยไม่มีจุดหมาย ในหัวของผมยังมีแต่ภาพใบหน้าที่ไร้ดวงตาของผู้หญิงคนนั้น กับเสียงกระซิบที่ยังดังก้องอยู่ในหู ผมได้ยกเลิกนัดกับลูกค้าทั้งหมด แล้วรีบขับกรุงเทพทันที ตลอดทางกลับบ้าน ผมรู้สึกเหมือนมีเธอนั่งอยู่ข้างๆ แม้ว่าผมจะมองไม่เห็นก็ตาม แต่ผมก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมา หลังจากวันนั้น ชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ผมกลายเป็นคนขี้ระแวง กลัวความมืด ไม่กล้าจะนอนอยู่คนเดียว และทุกครั้งที่ผมส่องกระจก ผมก็จะเห็นภาพใบหน้าของเธอซ้อนทับอยู่กับเงาของผม ผมจึงตัดสินใจลาออกจากงานเซลล์ เพราะไม่สามารถเดินทางไปค้างคืนต่างจังหวัดได้อีกต่อไป ผมไปทำบุญ ไปหาพระ ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แต่ภาพและความรู้สึกในคืนนั้น มันก็ไม่เคยจางหายไป ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมสิริสุข ผมอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น และผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ทำไมเธอถึงต้องมากดตัวให้ผมเห็น ผมใช้เวลาอยู่หลายเดือน จนในที่สุดผมก็ได้เจอกับข่าวเก่าๆในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่ง เป็นข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน พาดหัวข่าวเขียนไว้ว่า พบศพสาวนิรนามถูกฆ่าหมกห้อง ในห้องพักโรงแรมดังกลางเมือง เนื้อข่าวได้บรรยายถึงการพบศพหญิงสาวคนหนึ่ง ในห้องพักหมายเลข 204 ของโรงแรมสิริสุข สภาพศพของเธอถูกทำร้ายอย่างทารุณ และที่น่าสยองคือ ดวงตาทั้งสองข้างของเธอได้ถูกควักออกไป ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ แต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้ คดีนี้จึงเงียบหายไปตามกาลเวลา และผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นเพียงเหยื่อนิรนาม ไม่เคยได้รับความยุติธรรม พอผมได้อ่านข่าว ผมก็เริ่มเข้าใจทุกอย่าง วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น เธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ห้องที่เธอถูกทรมานและจบชีวิตลงอย่างโหดเหี้ยม เธอได้ปรากฏตัวให้ผมเห็น ไม่ใช่เพราะเธอต้องการจะทำร้ายผม แต่เธอต้องการความช่วยเหลือ เธอต้องการให้ใครสักคน รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ และทวงความยุติธรรมให้กับเธอ และเสียงกระซิบที่ว่า ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน มันไม่ใช่คำถามที่เธอถามผมในคืนนั้น แต่มันเป็นคำถามที่เธอเฝ้าถามทุกคน ถามมาตลอด 20 ปี ว่าทำไมถึงไม่มีใครช่วยเธอได้เลย หลังจากรู้ความจริงทั้งหมด ผมจึงตัดสินใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เธออย่างจริงจัง ผมได้เอ่ยชื่อของเธอ แม้จะไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร แต่ผมก็เรียกเธอว่า คุณออน ตามชื่อนักร้องสาวคนหนึ่งที่ผมเคยชื่นชอบ และผมหวังว่าการทำบุญของผมจะช่วยดวงวิญญาณของเธอได้ไปสู่สุคติ แต่ผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับ ว่าเธอจะรับผลบุญที่ผมทำไปให้หรือเปล่า หรือเธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง 204 ของโรงแรมสิริสุขนั้น เฝ้ารอใครสักคนที่จะเข้าไปพัก แล้วเอ่ยคำถามเดิมๆ ด้วยเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือก ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นความจริงทุกประการ และมันได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล มันสอนให้ผมรู้ว่า บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่ผี แต่เป็นจิตใจของมนุษย์ด้วยกันเอง ที่สามารถทำเรื่องโหดร้ายได้ลงคอ และสำหรับใครที่ต้องการเดินทางไปพักค้างคืนที่ไหนคนเดียว ผมขอเตือนไว้ว่า ก่อนที่คุณจะเปิดประตูเข้าไปในห้องพักที่ไม่คุ้นเคย ให้ลองเคาะประตู3ครั้ง และบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ในห้องนั้น นอกจากคุณแล้ว ยังมีใครอีกคนที่รอคุณอยู่ เรื่องราวที่คุณได้รับฟังจบลงแล้ว แต่ความหลอนอาจจะยังคงอยู่ หากคุณชอบเรื่องราวสยองขวัญที่สร้างจากประสบการณ์จริงแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องหลอนจริงของเราไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวขนหัวลุก ที่จะมาทำให้ทุกค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ